โบยเลิศสะแมนแตนเลยหิมะเบิงบัดที่นี่ตำบักแตงพี่น้องพี่น้องตำบักแตงใส่ขนมเส้นใส่ตะตอนอแหลดใส่ผักกาดครับสีกันสะอย่างนี้เลดี้หิมะบัดที่นี่พี่น้องพี่น้องใจพี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่โบเลิศสะแมนแตนเลยตำบักแตง ตำบักแตงอีหลีอีหลอกระดอกกาแดนจ้ะหิมะบัดที่นี่ลุยมามามาโซยกันโซยกันมาสิมามาโซยกันโซยกันออกมาโซยออกมาโซย มาโซยตำบักแตงกับยายชมพู่โบเลยสมันจันเลยเลิศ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 ปุ่นนะ เลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะ <laughs> ชีดโชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคนเปิดโคกก่อนก่อนจะกินโคกทำไงเปิดโคกสิคะ เลิศจะเป็นแต่เลยค่ะ โอ้ คุณ refreshing เป็นฟอง อากาศหนาวหนาวมื้อนี้เมื่อวานแดดออกเสแลมื้อนี้ฝนตก อืมฝนตกตั้งแต่เช้านะตื่นมาแต่เช้าๆอืมตื่นมาแต่เช้าๆฝนตกตื่นมาแต่เช้าทำงานทำงานทำการฝนตกโบเลยสมันแตนเลยเชียดโชคดีจากพี่น้องสุขุสุคน ซา ดูสมันแตนเลยอันกินสตอเขาดังหุยหุย ลุยไปถึงสดเลยเนาะสดตำบักแตงตำบักแตงใช้ขนมเส้นอีหลีอีหลอนี่กระดอกกระแดนเห็นปะ อืม ข้อกับห้องออกออก เห็นปะ ผู้ใดอีกาห้อง อืม เลิศ ครับ ของแท้ต้องมีเสียงนาฬิกานะคะ มีข้าวเหนียวเนาะ นึกหนึ่งข้าวเหนียวอืม ยำก่อนมันแหลก อืม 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 แซ่บอืม อืม ฟังเสียงยำแซ่บอืมมันกรอบ มักแตงก็กรอบ อันผักสะตอก็กรอบ อืม แซ่บ อืม แซ่บอืม หน้าสดเลย ไม่ได้แต่งหน้าทาแต่ครีมอืม ทาแต่ครีมกันแดด ครีมทาฝ้า หน้าใสหน้าสวยหน้าเด้งซื่อๆอืม ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อย่างเดียว มันขาวแล้วมัน ถ้าแต่งหน้านี่สิงามเลยอืมบ่แต่ง เอาแบบสดๆให้แฟนคลับได้เห็นว่าสดๆเด้ออืม ว่าครีมตัวที่ยายผู้ใส่มันดีจริง ถ้าอยากได้ก็ add ไลน์มา add ไลน์มาเลย อืม อืม เลิศแซ่บ อืม แซ่บ หายใจน้ำกับทันน้ำไปกับน้ำนั่น หมกพริกเผ็ดเด้ ถ้าหมกแป้งคนใส่พริกหลายๆเนี่ยมันเผ็ด เผ็ดเผ็ดก็ต้องหุ้งอยู่ สตอ สดน้ำ แซ่บน้ำมันนัว อืม รส สองจานอืมแซ่บ เสียงหย่ำนะ หน้าขาวใส มั่นหน้ามั่นโหนกไม่ต้องแต่งหน้า ทำคลิปกินโชว์เลยทาแต่ครีม ทาฝ้าครีมกันแดด จบ เซตเนี้ยจบ ดีมาก จากตรงหน้าผากดำๆหน้าดำๆมันเริ่มจะเปิดออกแล้ว มันเลิศ อืม แซ่บ อืม พี่น้องเอ้ย มองเห็นบ่ผัก ผัก แซ่บผัก เป็นเมี่ยงตำแตงไปเลยเนาะ เงียบปะ อากาศมันครึ้ม ฝนมันตก นกบ่ออกจากรังเลยบ่ได้ยินเสียงนกเลย อืม ผักบังตำบักแตง มองไม่เห็น พี่น้องมันละแซ่บมากินกันพวกเจ้าได้กินข้าวนั้นเคียงกันไหมมะ มากินด้วยกันนะคะ อืม อร่อยมาก อืม อืม รส เผ็ด เผ็ดมากเลย เผ็ด เผ็ดอีหลีเหรอเผ็ดกระรอกเดียว อ่า เผ็ดแห้งเบิ่งผักมันกรอบผักเบิ่ง แขวได้สิฮะอืม อืม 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 พี่น้องมันแซ่บ อืม เสียงกลางว่ะ อืม โอ้ my god จิบปัง มันดาฝนบ่ฝนตกเมื่อวานอากาศดีมีฝนตก สดน้ำ พริก พริกหลายครับเบิ้งเบิ้งเห็นเบิ้ง มันจะแซ่บปะน้ำมันสุดยอดเลย สดน้ำ